ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ พอดีมีโอกาสนะครับมาส่งบักม่วงนะครับให้วุท เศรษฐีบ่มีนายนะครับ ผมก็เลยจะพาพี่น้องมาเบิ่งร้านทุเรียนเพิ่นนะครับ มีส้มสายน้ำผึ้งน้ำหน่อยนึงนะครับนี่บักม่วงที่เฮามาส่งนะครับ เป็นน้ำดอกไม้ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งทุเรียน แต่ว่าเห็นบอกว่าทุเรียนบ่สุก เลยจะบ่ได้เบิ่ง ฝีมือการปอกเนาะ
อยากอายโซ่เลยบ่สุกซ้ำ
โอ้มีแบบนี้พร้อม เขามีสติกเกอร์ให้พร้อมบ่
แม่นเขาติดมาแต่ก็บ่ได้ติดซุหน่วยดอก
เอามาแต่ไสครับนี่
เป็นร้าน JN ทุเรียนจันทร์ก็อยู่ ตลาดเมืองทองเฮานี่ล่ะ
อ๋ออยู่อุดร
ครับ อยู่อุดร อันนี้เป็นการเหย้า
แพงกว่าหมอนบ่
แล้วก็ แห้งกว่า แล้วก็ตัวนี้เป็น พวงมณี พวงมณีจะน้อย
โอ้ โอ้อันนี้คืองามแต่ว่า มันเป็นกลมๆมั้งสิบ่
การเหย้ามันกลมเนี่ย <laughs> แม่น ปานลูกบอล
กลมเลยไหม
สวยดีนะ
โอ้เฉพาะมันแพง
อ่ะมีสีเนี่ย อันนี้เนี่ยการเหย้า ครับ
โอ้
อันนี้เนี่ยการเหย้า แต่ว่ามันหันตอนนี้มันหันเละโพดก็เลยบ่ได้ขาย เอาไว้กินลองชิมบ่
รสชาติกับกินกับหยังได้สั่นเป็นจังได
เนี่ยเป็นเนื้อครีมๆหวานหวานแบบบ้าคลั่งเลยหวานมันแต่ว่าหวานหวานคัก
โอ้
ลองชิมบ่
แสดงว่ามัน ไอ้นี่เนาะ
ครับ
มัน เฉพาะมันแพงเนาะ
เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อครีมๆครับ แต่ว่าเม็ดจะใหญ่กว่าหมอนทอง
JN ทุเรียนจันทร์
ครับ
นะครับ หม่องอยู่เพิ่นก็อย่างดีเลยนะครับอยู่ข้าง
ลองชิมบ่ เป็นก้านยาวตัวนี้
หม่องนี้อิหยังนี่โรงพักบ่
อันนี้บ้านนายอำเภอครับล่องพังอยู่ฝั่งนี้
ข้างบ้านนายอำเภอ เอาเป็นลูกนายอำเภอบ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
<laughs> ข้างบ้านพักนายอำเภอนะครับฝั่งนี้ก็โรงพัก โอ้หม่องขายเพิ่นก็ มีโฮมมะขาม เรียกว่าแดดคือเก่าแล้วเนาะแดดมาทางพี่เนาะ ยังมือแรงโฮมบ่
พร้อมอยู่
ตกไปทางพี่บ่
ครับ
ดีดีดี เอาครับ ว่าจะมาเบิ่งเพิ่นปอกทุเรียนครับบ่ได้เบิ่งนะครับเพราะว่า ทุเรียนบ่สุก นะครับ ถึงว่าจะมาลองปอกทุเรียนเองพร้อมพุ่นละ ครับคลิปนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศร้านของวุทเศรษฐีบ่มีนายนะครับ ก็สิประมาณนี้ นะครับถือว่าจุดเป็นจุดที่ ก็ถือว่าดีเนาะครับอยู่ค่อนข้างในเมืองอยู่นะครับว่าโรงพักอยู่จังซี่นะครับ นี่หม่องจอดรถจอดลากับพ่อมีนะครับ เส้นขาวกับกว้างอยู่ นะครับค่อยมีโอกาสนะครับค่อยจะพา พี่น้องมาเบิงนะครับ ค่อยจะพามาเบิงการปอกทุเรียนการหยังนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้แวะมา ส่งบักม่วงนะครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ